6 วิธีเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะ บางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบเสื่องซึมเบื่อเบื่อหน่ายๆมานานนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราติดอยู่ในคอมฟอร์ทโซนพื้นที่สบายๆนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนั้นควรจะทำยังไงครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังกับ 6 วิธี 6 เทคนิคเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ จริงๆก็มีหลากหลายวิธีมากกว่า 6 วิธีนะ แต่วันนี้มาเล่าให้ฟังจำนวน 6 วิธีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เป็นเทคนิค เป็นกลยุทธ์กลเม็ดนะครับ ในการที่จะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นเองแหละครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะ ก็คงจะต้องเปลี่ยนนะ ถ้าเราทำพฤติกรรมวิธีการเหมือนเดิมๆนะครับ ชีวิตมันก็คงจะไม่เปลี่ยน อยู่ไป 10 ปี 100 ปีก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยน กระบวนการคิดนะครับ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะ ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ไม่เชื่อต้องลองดูนะ ลองว่าถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้เรารู้สึกเบื่อหน่าย เสื่องซึมนะ ลองเปลี่ยนหมดเลย ถ้าเราทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้น ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้นะครับเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนคนที่ครบนะครับ เปลี่ยนเพื่อนต่างๆนะ รวมถึงเปลี่ยนวิธีการนะครับ ก็จะช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแหละ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดีหรือร้ายเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีหรือร้ายนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ว่าที่แน่นอนเลยเนี่ยก็คงจะต้องเกิดจากตัวเราเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญทีเดียวเชียวละครับ เรามาเริ่มอันแรกกันก่อนดีกว่านะครับ อันแรกผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงจะมีความฝันแล้วก็มีเป้าหมาย แต่เป้าหมายที่มีนั้นบางทีก็เยอะเกินไปนะครับ บางทีก็ไม่ได้กำหนดเวลาที่วัดผลได้นะ ลองเลือกเป้าหมายออกมาสัก 1 2 3 อย่าง สัก 2-3 อย่างก็ได้สัก 2 อย่างก็ได้นะครับ แล้วดึงออกมาเป้าหมายที่คิดว่ามีความสำคัญในการที่จะนำมาทำก่อนหรือจัดลำดับความสำคัญนะครับ เพื่อให้เป้าหมายนั้นน่ะ มีพลังมี priority มีความสำคัญในการที่จะเริ่มต้นทำนะครับ โดยเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยก็ควรจะเขียนออกมา แล้วก็มีการกำหนดเวลาเป็นตัวเลขนะครับ มีการกำหนดเป้าหมายนะครับ มีการแบ่งเป้าหมายจากใหญ่ให้เป็นเล็กๆนะ คือให้เลือกเป้าหมายที่สำคัญออกมา สิ่งที่เราอยากได้ก่อนนะที่จัด priority มาเป็น A เป็น B เป็น C นะครับ แล้วทำ A B ให้ได้ก่อน แล้วก็พยายามที่จะตั้งเป้าหมายนะครับ ในการที่จะทำให้มันสำเร็จขึ้นได้ผลขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราเขียนไปเป้าหมายออกมา แต่ว่าเราแค่ฝันนะครับ ไม่ได้คิดว่าเรา จะทำมันอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นต้องดึงออกมาบางทีมันเยอะไปนะดึงมา1อย่างนะกำหนดเวลาที่แน่นอนกำหนดตัวเลขในเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่เชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวละครับ2นะครับวิธีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นวิธีที่2วิธีที่2นะครับบางคนเนี่ยไม่กล้าทำอะไรนะเพราะว่ากลัวอะไรครับ1คือคิดลบนะ2คือเป็นคนสมบูรณ์แบบ perfectionist นะครับก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรพลาดแต่ทุกอย่างเนี่ยอย่างคนที่ประสบความสำเร็จนะครับจะต้องมีการลองผิดลองถูกแล้วถึงจะสำเร็จถ้าเราไม่กล้าที่จะลองผิดเลยนะครับจะให้สมบูรณ์แบบตลอดก็คงจะไม่ได้ลองทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ฝึกมองคิดบวกแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะครับให้เราลงมือทำเลยนะทำในสิ่งที่เราคิดแล้วค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับมองในเชิงธุรกิจก็คือถ้าคิดจะทำธุรกิจก็ทำนะครับแต่เริ่มจากเล็กๆก่อนนะถ้ามันเจ๊งแล้วเราก็ไม่ได้ติดลบอะไรมากมายเราก็ยังอยู่ได้แล้วค่อยๆพัฒนาจากเล็กๆให้ค่อยๆเติบโตนะถึงจะเป็นวิธีคิดที่ถูกบางคนเนี่ยเน้นความสมบูรณ์แบบนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีนะคิดว่าความรู้ไม่พร้อมบ้างละเงินทุนไม่พร้อมบ้างละสถานที่ไม่พร้อมสินค้าไม่พร้อมนะครับเพราะเราต้องการความสมบูรณ์แบบเกินไปหรือเปล่านะลองมองเป็นจุดเล็กๆนะครับมองเป็น เริ่มจากเล็กๆนะครับเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จนี้มองในเชิงเรื่องของธุรกิจนะจริงๆมันมีหลากหลายเขาก็เริ่มจากเล็กๆนะครับอย่างคนจีนเสือผืนหมอนใบก็เริ่มจากการเข็นรถใช้แรงงานนะครับค้าขายจากเล็กๆน้อยๆนะเป็นรถเข็นแล้วก็ค่อยเช่าที่แล้วค่อยๆซื้อตึกนะครับแล้วก็ค่อยขยายเป็นโรงงานเป็นผู้ผลิตนะทุกอย่างก็ค่อยๆเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดอะไรแบบ perfect นะครับสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ลองทำอะไรสักทีนะตรงนี้ก็คือเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะเพราะอยากทำอะไรให้ลงมือทำนะครับกำหนดให้มันเล็กแล้วค่อยๆขยายออกนะครับถ้าอยากจะทำธุรกิจก็เริ่มจากเล็กๆก่อนนะแล้วก็เริ่มเลยนะครับมันไม่มีอะไรที่พร้อม 100% อยู่แล้วนะถ้าเราไม่เริ่มสักทีก็คงไม่ได้ทำไปตลอดชีวิตนั่นเองครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงแหละเชื่อไหมล่ะถ้าลองลงมือทำแล้วอย่างน้อยต้องได้ประสบการณ์อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับถึงธุรกิจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยแต่สิ่งที่เราได้คือประสบการณ์นะครับ อย่างที่3ครับเปลี่ยนคนรอบตัวไอ้เรื่องนี้บางทีก็ยากนะเพราะว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกมันเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับการที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับมันก็คงยากแต่เอางี้ดีกว่าเราเข้าไปหาสังคมสิ่งแวดล้อมชมรม ที่ดีนะที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้นะสมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนที่ตีกอล์ฟเก่งนะครับแล้วก็พยายามเอาตัวเข้าไปสอดแทรกอยู่ในสมาคมชมรมการตีกอล์ฟนะครับเพื่อให้เราได้ไปอยู่ใกล้ๆกับคนเก่งได้ไปเห็นคนเก่งตีนะถ้าเราทำอย่างนั้นเป็นประจำแล้วก็เข้าไปใช้ซึมซับไปอยู่ร่วมกับสังคมสิ่งแวดล้อมแบบนั้นนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะได้เรียนรู้นะแล้วเราก็จะเก่งขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะยิ่งอยู่ใกล้คนเก่งแล้วคนเก่งคนนั้นเป็นคนที่แชร์นะครับก็จะทำให้เรายิ่งเก่งขึ้นไปนั่นเองละครับ ต่อมาครับวิธีที่3แล้ว วิธีที่3นะครับ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับก็ อาจจะเริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆนะ วิธีที่3หรือ4ละ3 4นะครับวิธีที่4นะครับก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆนะ อะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราขี้เกียจลองเปลี่ยนเป็นให้ทำนะครับหรืออะไรที่เราชอบปฏิเสธนะ ก็ลองเปลี่ยนเป็น yes นะครับให้ลองทำสิ่งที่แตกต่างออกมานะบางทีเนี่ยการทำสิ่งที่แตกต่างนั้นก็จะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับบางคน เวลาเพื่อนชวนไปทำอะไรแบบนี้หรือว่ามีใครชวนทำอะไรเราก็จะปฏิเสธตลอดนะลองเปลี่ยนเป็นว่าโอเคไปลุยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงได้อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองที่คิดว่ามันเป็นลบให้กลายเป็นบวกนะครับที่ไม่ดีให้เลิกละเลิกนะครับอะไรแบบนี้ลองทบทวนดูนะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาถึงข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อที่5นะครับ ข้อที่5นะครับข้อที่5เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะหลายคนเนี่ยอยู่ในสภาวะปัจจุบันนะอายุมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือลงพุงนะครับก็ยิ่งอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับแล้วเราจะมีวิธีการยังไงนะในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก็คงจะต้อง มีการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แบบ จำกัดปริมาณที่เหมาะสมนะครับมีการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ฝึกสมาธิหน่อยนะกำหนดจิตนะถ้าทำได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีสุขภาพภายในที่สมบูรณ์นะอาจจะตั้งเป้าหมายนะครับว่าน้ำหนักเรามันเกินมา10กิโลเนี่ยเราต้องลด10กิโลแต่การลด10กิโลนั้นจะทำยังไงครับ1ก็คืออาจจะปรับเปลี่ยนกระบวนการกินนะอะไรที่เป็นของหวานไม่กินเลยน้ำหวานไม่กินเลยนะครับแล้วก็เลือกรับประทานอาหาร3มื้อนะแบบมีผักผลไม้นะไม่เน้น เน้นเป็นพวกแคลอรี่ต่ำนะครับนับแคล นะก็ต้องลองดูแล้วก็ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแหละการจะเปลี่ยนจากที่เราอยู่มานานๆที่น้ำหนักเกินเนี่ยฮะให้มันกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันต้องเอาชนะใจตัวเองนะมันต้องตั้งเป้าหมายเลยแหละมันไม่ง่ายแต่ถ้าเปลี่ยนได้สุขภาพที่ดีก็ตามมาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะครับก็คือสมมุติว่าอยากสุขภาพดีก็อาจจะต้องเขียนออกมาว่ามีเป้าหมายยังไงบ้างลดน้ำหนัก10กิโลออกกำลังกายกี่ชั่วโมงนะครับรับประทานอาหารแบบไหนนะหรือจะใช้เทคนิคอะไรมาช่วยเช่นบางคนใช้เทคนิคที่ชื่อว่า IF นะครับอดอาหารเขาเรียกว่าไม่ใช่อดอาหารก็คือแบ่งเวลานะรับประทานช่วงเวลาหนึ่งนะแล้วก็ไม่รับประทานอะไรเลยอีกเป็นระยะเวลายาวนะครับมันก็จะมีวิธีการหลากหลายนะครับก็จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถสำเร็จผลได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อยู่ที่เป้าหมายแล้วก็ต้องลงมือทำแหละนะการจะเปลี่ยนจากตัวเองที่แบบอ้วนพุงลงพุงไม่แข็งแรงกลายเป็นคนที่ไม่มีพุงมีซิกแพคมีกล้ามเนื้อเป็นคนแข็งแรงหลังตรงหุ่นดีต่างๆเนี่ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยแหละนะขนาดใหญ่เลยนะตั้งแต่การออกกำลังกายเป็นประจำด้วยท่าไหนอย่างไรนะครับรับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็นด้วยอะไรนะถึงจะทำให้น้ำหนักลดได้ไม่กินน้ำต่างๆน้ำหวานต่างๆแค่ไหนขนมอะไรยังไงนะครับต้องจัดสรรเวลาให้ตัวเองถ้าทำให้สำเร็จเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับจากการอ้วนลงพุงก็จะเป็นคนมีซิกแพคมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเพราะออกกำลังกายเป็นประจำทานอาหารมีประโยชน์นอนหลับสนิทนะครับสุขภาพจิตดีนั่นเองครับอันนี้การเปลี่ยนแปลงข้อหนึ่งนะลองดูครับ คราวนี้เรามาดูข้อที่6กันแล้วนะครับวิธีสุดท้ายแล้วนะครับว่าจะมีวิธีอะไรนะเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูสักวิธีหนึ่งนะครับก็จะทำได้นะ ต่อมานะครับวิธีที่6วิธีที่6นะครับการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เราพูดถึงส่วนมากจะเป็นการพัฒนาตัวเองแหละลองการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ สร้างความสัมพันธ์นะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์การสร้างความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนะเช่นธรรมดาไม่เจอเพื่อนฝูงเลยก็ไปเจอเพื่อนบ้างนะครับไม่ได้ดูแลพ่อแม่ก็ไปหาพ่อแม่นะไปกินข้าวทำเป็นสเกจดูเลยเดือนหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเจอเพื่อนเพื่อนกลุ่มไหนนะเพื่อนโรงเรียนเพื่อนมหาวิทยาลัยนะครับหรือเพื่อนสมัยทำงานนะก็ไปเจอโทรหา video conference นะครับปัจจุบันก็สามารถพูดคุยเห็นหน้าผ่านจอมือถือคอมพิวเตอร์กันได้แล้วนะครับก็มีการวางแผน schedule เพื่อสร้างความสัมพันธ์ make relationship นะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับคนรักให้ความสำคัญกับครอบครัวพ่อแม่ให้ความสำคัญกับเพื่อนในแต่ละกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนเราอาจจะเสื่องซึมนะครับอารมณ์อยู่คนเดียวนะแต่ครั้งนี้เรามีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะครับกับพ่อแม่นะ ได้พูดคุยกับเพื่อนในแต่ละกลุ่มนะครับได้ดูแลครอบครัวแบบแบ่งจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งเวลาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนความสัมพันธ์ก็ต้องดีขึ้นเพราะเราให้เวลาในด้านนี้มากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะจัดสรรเวลาอย่างไรในแต่ละส่วนนะครับเพื่อให้ balance หรือสร้างสมดุลชีวิตที่ดีนะครับก็ลองดูว่าเรื่องไหนที่เราอยากจะเปลี่ยน ให้ชีวิตเราดีขึ้นเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะวันนี้ที่พูดถึงอย่างข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็น6วิธีนะครับที่เปลี่ยน ชีวิต เปลี่ยนแล้วชีวิตดีขึ้นนั่นเองครับ